สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ ผม เอส เอ็ม Production นะฮะ และวันนี้เราจะมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นที่ WWE The Horror Show at Extreme Rules ครับ ปี สองพันยี่สิบ นะฮะหรือก็คือศึก Extreme Rules นั่นเองนะครับ ซึ่งโอ้โห ต้องบอกเลยว่าศึก Extreme Rules ปีนี้นี่ Extreme Extreme สมชื่อเลยจริงๆนะฮะ ต้องบอกว่าทางสมาคมเนี่ยค่อนข้างจะตั้งใจเล่นในเรื่องของความซาดิสอย่างมากเลย แล้วก็ความพิลึกกึกกือมากๆจริงๆนะฮะสำหรับศึกนี้จะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยครับผมคลิปนี้มาช้าสักนิดหนึ่งผมต้องกราบขออภัยด้วยแต่ว่าไม่เป็นไรครับเรายังพูดถึง Extreme Rules กันได้เรื่อยๆครับศึกนี้จะเป็นที่พูดถึงไปอีกนานแน่นอนครับผมการันตีเลย โอเค ไปเริ่มกันเลยครับ แมตช์แรกเอาที่ pre-show ก่อนนะครับ ก็คือ Kevin Owens ปะทะเมอร์ฟี่นะครับ เป็นแมตช์ singles match ธรรมดาใน pre-show นะฮะซึ่งก็ก็สำหรับแมตช์ pre-show เนี่ยเป็นแมตช์ที่ดีมากๆเลยจริงๆนะผมชอบนะฮะสองคนนี้ก็เก่งอยู่แล้ว แล้วก็คือตอนนี้รู้สึกว่าเควินโอเวนส์เนี่ยถูกกดบทนิดนึง ผมหวังว่าสักวันหนึ่งเขาอาจจะกลับถูกกลับขึ้นมาเป็นแบบ top star เป็น main eventer ได้อีกสักครั้งหนึ่ง เพราะว่านี่คือแชมป์ Universal คนที่ สอง ของประวัติศาสตร์นะครับ ก็หลังจากนี้ผมหวังว่าเขาจะได้อะไรดีๆไปมากกว่านี้ แมตช์นี้ดีเลยครับ สนุกดีนะฮะสมก็เป็นนักมวยปล้ำสองคนนี้อยู่นะฮะ แล้วก็คือด้วยความเป็น pre-show อ่ะมันไม่ได้เขาไม่ได้ขายให้มันหวือหวามากอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ต่อไปไปเปิดโชว์หลักกันด้วยแมตช์แรกนะฮะ เป็นแมตช์ชิงแชมป์ tag team ของ SmackDown ครับ ระหว่างแชมป์ก็คือ The New Day ครับ ป้องกันกับซิซาโร่และชินสุเกะนาคามุระนะฮะ ซึ่งแมตช์นี้นี่เป็น tables match นะฮะลืมบอกไปเป็น tables match ก็คือจะชนะแมตช์ได้ต้องจับคู่ต่อสู้ฟาดลงโต๊ะเท่านั้นครับผม แล้วก็ต้องบอกว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งนะฮะด้วยฟังจากชื่อของ สี่ คนนี้แล้วเนี่ยนะครับก็คือ เขาเล่นเข้าขากันได้ดีซิซาโร่กับนาคามูระนี่เป็น tag team ที่ผมชอบมาก โดยที่แบบไม่คิดว่าจะชอบเลยนะ คือฟังชื่อ สอง คนนี้แล้วแบบเฮ้ยจริงเหรอทำไมเอา สอง คนนี้มาเป็น tag team กัน แล้วมันก็มันดัน work ด้วยนะครับผมชอบมากเลยตอนนี้ซิซาโร่กับนาคามูระผมรู้สึกว่าเป็นทีมที่ใช้ได้เลยนะฮะ เข้าขากันได้ดีแบบแปลกๆ พิลึกพิลึกมากๆเลยจริงๆนะครับแมตช์จบโดยการที่ซิซาโร่เนี่ย power bomb โคฟี่คิงสตันทะลุโต๊ะไปนะฮะ แล้วก็ทำให้ New Day เนี่ยเสียแชมป์ไป สอง คนนี้นะฮะซิซาโร่และนาคามูระได้เป็นแชมป์ tag team ของ SmackDown แล้วครับผมตอนนี้อนาคตจะเป็นยังไงต่อสำหรับทีมนี้นะฮะผมว่าเนี่ยถ้าอยู่ได้นานสักพักหนึ่งก็น่าสนใจดีนะครับแมตช์นี้ใช้ได้เลยครับถือว่าสนุกในระดับหนึ่งตลอดแมตช์เนี่ยมีการบิวอัพถึงว่าใครจะลงโต๊ะก่อนแบบมีการลุ้นว่าแบบเฮ้ยไอ้นี่เกือบจะตกโต๊ะแล้วไอ้นี่เกือบจะตกโต๊ะแล้วเหมือนกันมีอย่างเงี้ยหลายๆ ครั้งอยู่พอสมควรนะฮะก็น่าดูเรื่อยๆครับผมก็เป็น Tables Match ที่ใช้ได้ระดับหนึ่งครับแมตช์ที่สามครับเป็นแมตช์ชิงแชมป์ผู้หญิงของ SmackDown ครับเบลลี่ป้องกันแชมป์กับนิกกี้ครอสครับโดยซาชาแบงค์อยู่ในมุมของเบลลี่และอเล็กซาบลิสเนี่ยก็อยู่ในมุมของนิกกี้ครอสด้วยนะฮะแมตช์ก็ดำเนินไปอย่างปกติดีนะฮะไม่ได้มีอะไรพิเศษมากเท่าไหร่นะครับผมด้วยความที่ว่าเป็น Singles Match ไม่มีกติกาอะไรพิเศษ ซึ่งผมก็เสียดายนิดหนึ่งผมอยากจะให้เป็นแบบเป็นแมตช์อะไรที่มันเพิ่ม stipulation เพิ่มกติกาให้มันให้มันเป็นแมตช์ที่แบบพิเศษมากกว่านี้สักนิดนึงน่าจะดีกว่านี้น่าจะน่าสนใจกว่านี้และน่าจะเล่นอะไรได้อีกเยอะเลยนะครับแต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับสำหรับแมตช์นี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับตอนจบนี้ก็มีซาชาแบงค์เข้ามายุ่งนิดนึงนะฮะทำให้เบลลี่เนี่ยสามารถชนะไปได้นะฮะก็ อเล็กซาบลิสที่ยืนอยู่ข้างสนามซึ่งตอนนี้ดูเหมือนกับเขาจะเริ่มสร้างความแตกแยกกันนิดนึงและสำหรับอเล็กซาบลิสกับนิกกี้ครอสอเล็กซาที่ยืนอยู่เนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรนิกกี้ครอสเลยนะครับซึ่งเป็นเรื่องแปลกแต่ยังไงก็ตามก็ต้องรอดูต่อไปผมรู้สึกว่าทางสมาคมเนี่ยเริ่มจะเอนเนื้อเรื่องไปทางนิกกี้ครอสกับอเล็กซาบลิสแตกคอกันก่อนที่เบลลี่กับซาชาแบงค์จะแตกคอกันแล้วซึ่งอืมมันก็มันก็น่าสนใจมั้งนะครับแต่ว่าถ้าเอาตรงผมก็อยากดูเบลลี่กับซาชาแบงค์แตกคอกันเร็วๆสักทีนะฮะเขายังเขายังทำไม่สำเร็จเลยไอ้เรื่องนี้นะฮะเคยทำมาแล้วช่วงหนึ่งปีสองพันสิบแปดแล้วมันก็ ล่มไปแล้วอยู่ดีก็กลายมาเป็น tag team เฉยเลยนะฮะคือแบบนั่นแหละนะฮะอยากจะให้เห็นสองคนนี้แตกคอกันแล้วตีกันแบบโกรธแค้นกันจริงๆไปเลยสักครั้งหนึ่งนะฮะแต่ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าจะยังไงต่อนะครับแมตช์ที่สี่เอ่อแมตช์ที่จริงๆแล้วควรจะเป็นแมตช์ที่สี่นะคือแมตช์ชิงแชมป์ United States นะครับระหว่าง Apollo Crews กับ เอ็ม วี พี นะฮะซึ่ง Apollo Crews เนี่ย เอ่อทางสมาคมรายงานในศึกนี้นะครับว่ามาขึ้นปล้ำไม่ได้เนื่องจากอาการบาดเจ็บ ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับเราก็ได้รู้แล้วว่าจริงๆแล้ว Apollo Crews เนี่ยตรวจเอ่อเจอเชื้อโควิดนะครับก็อันนี้ เอ่อเป็นเรื่องน่าเสียดายเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากนะครับขอให้หายไวๆก็แล้วกันนะครับทำให้ เอ็ม วี พี เนี่ยสนะสถาปนาตัวเองขึ้นเป็นแชมป์ ยู เอส เลยนะครับโดยโดยการสละสิทธิ์นะฮะก็ถือซะว่าตัวเองชนะโดยสละสิทธิ์ เอ่อแต่ว่าคือทางคนพากย์ผู้บรรยายที่นั่งอยู่ข้างสนามเนี่ยเขาก็ไม่เห็นได้พูดว่านี่คือการนี่คือการ confirm นี่คือการ official นะคือมันแบบว่า เหมือนกับว่า เอ็ม วี พี มโนไปเองอะแล้วมันก็ยังไม่ Official นะถ้าถ้าถ้าท่านผู้ชมเข้าไปดูใน ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ดอท คอม นะครับชื่อรายชื่อนักมวยปล้ำที่เป็นแชมป์ United States อยู่ตอนนี้ยังคงเป็นชื่อของ Apollo Crews นะครับเพราะฉะนั้นตามจริงแล้วเนี่ย Apollo Crews ยังเป็นแชมป์อยู่แต่ในในเนี้ยคือในศึกเนี้ยมันดูเหมือนกับว่า เอ็ม วี พี เนี่ยคือแบบสถาปนาตั้งตนเองเป็นแชมป์แล้วแล้วคือแบบได้แชมป์ไปแล้วยิ่งใหญ่มากแล้วนะซึ่งมันมันงงมากเลยนะ ผมเอ่อผมยังไม่ได้ดูรอนะครับเพราะฉะนั้นผมอาจจะต้องไปนั่งดูก่อนแล้วก็จะได้ได้ข้อสรุปกับเรื่องนี้สักทีนะครับเอ่อแต่ว่าใช่ในชื่อของในทาง ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ดอท คอม นะครับชื่อของแชมป์ ยู เอส เนี่ยยังคงเป็นชื่อของ Apollo Crews อยู่นะครับเพราะฉะนั้นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแมตช์นี้น่าเสียดายที่ไม่ได้เกิดขึ้นนะผมอยากดูเหมือนกันนะครับแมตช์ที่ห้านะครับโอเคแมตช์นี้นี่โอ้ไม่อยากจะพูดถึงแมตช์นี้เลยนะครับเป็นแมตช์ Eye for an Eye match นะครับระหว่าง Seth Rollins กับ Rey Mysterio นะฮะสองคนนี้นี่คือเป็นคู่ตีกันตอนนี้ที่แบบป่าเถื่อนมากจริงๆนะครับคือต่างคน Seth Rollins ในในโหมดพระเจ้าเนี่ยในโหมด <laughs> CrossFit Jesus เนี่ยนะครับคือแบบเป็นเป็นอะไรที่น่ากลัวมากเลยนะเป็นอะไรที่ซาดิสมากเลยนะฮะแล้วคือแบบความเข้มข้นของเนื้อเรื่องความแบบว่าโกรธแค้นความเกลียดชังที่ทั้งสองคนนี้มีให้กันในเนื้อเรื่องที่ปูมาถึงแมตช์นี้เนี่ยคือมันโคตร มันโคตรน่าดูเลยครับ แต่ว่ากติกาแมตช์เนี่ยนะครับคือ Eye for an Eye match นะฮะสำหรับคนที่ยังไม่รู้และยังไม่ดูนะฮะแมตช์นี้เนี่ยผู้ชนะของแมตช์เนี่ยผู้ใดจะชนะแมตช์ได้เนี่ยจะต้องทำยังไงก็ได้ให้ลูกตาของคู่ต่อสู้เนี่ยหลุดออกมาลูกหนึ่งนะครับ คือแบบโอ้โหแค่ฟังกติกากูก็ไม่อยากจะดูแล้วนะครับซาดิสเหลือเกินนะฮะแล้วแมตช์นี้ก็ขายความความแบบมันมีหลายช็อตมากๆที่แบบว่าอาวุธจะทิ่มตาเหมือนเหมือนดูในหนังดูใน Mission Impossible อะไรเงี้ยนะครับคือแบบว่ามีดพุ่งมาใกล้ๆลูกตาแล้วแบบหยุดเอามือรับไว้ได้พอดีเป๊ะอะไรเงี้ยมันมีช็อตแบบนั้นหลายช็อตมากเลยจริงๆนะครับแล้วก็เป็นแมตช์ที่สนุกนะผมชอบนะครับในในความแบบว่าในความ extreme มันสร้างความ extreme ให้กับ Extreme Rules ได้ดีมากๆเลยจริงๆนะครับแมตช์นี้คือแบบลุ้นน่ะแล้วก็แบบซาดิสแบบขนลุกตลอดเวลาเลยนะครับแล้วก็ใส่ความแค้นกันอย่างเต็มที่เลยนะฮะจนจนสุดท้ายตอนจบของแมตช์เนี่ยก็คือ เซธ รอลลินส์นะจับเรเนี่ยฟาดหน้าเข้าไปกับบันไดตรงทางขึ้นเวทีนะนะครับแล้วก็คือกรรมการบอกตาหลุดออกมาแล้วตาเรมิสเตริโอหลุดออกมาแล้วลูกหนึ่งแล้วก็แมตช์จบเลยนะครับแมตช์นี้ยาวสิบแปดนาทีครับท่านผู้ชมเป็นสิบแปดนาทีที่แบบโอ้กูไม่อยากจะดูเลยจริงๆนะครับคือซาดิสมากซึ่งมันแบบมันเป็นกติกาที่แบบ what the fuck มากๆเลยจริงๆแต่คือมันเล่นออกมาได้ดีนะผมชอบความแบบความจัดเต็มของทั้งสองคนนี้มากๆเลยจริงๆในแมตช์นี้นะฮะแล้วคือแบบความมันใช้คำว่าอะไรดีอะความ cringe ของมันคือแบบ แบบมันดูแล้วมันแบบมันสยิวยังไงก็ไม่รู้ผมอธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะครับแต่ว่านั่นแหละคือถามว่าผมชอบไหมเนี่ยผมก็ต้องบอกว่าชอบระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ชอบเหมือนกันนะครับสำหรับแมตช์นี้สองคนนี้เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงต่อนี้น่าดูมากเลยนะผมอยากจะรู้ต่อไปแล้วนะครับว่าว่าตกลงมันยังไงกันแน่เขาก็บอกว่าจบแมตช์เนี่ยคือเรมิสเตริโอตาหลุดออกมาแล้วก็ไม่รู้ว่ายังไงเขาเล่นยังไงผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแหละนะฮะแต่ว่านั่นแหละนะครับก็ก็เออแมตช์นี้โอ้โหไม่อยากจะไม่อยากจะพูดถึงแล้วนะครับแมตช์นี้ยาวเกินไปด้วยสิบแปดนาทีนี่เป็นสิบแปดนาทีแห่งความน่ากลัวความสยดสยองทั้งนั้นเลยนะครับไปต่อกันที่แมตช์ที่หกครับผมอาสึกะนะครับป้องกันแชมป์ Raw Women's Championship กับซาชาแบงค์ครับโดยมีคาริเซนอยู่ฝั่งของอาสึกะแล้วเบลลี่ก็อยู่ฝั่งของซาชาแบงค์ด้วยครับแมตช์นี้ดำเนินไปอย่างดีมากๆนะครับสองคนนี้ก็อย่างที่รู้ว่าเก่งอยู่แล้วนะครับซึ่งมันเป็นแมตช์ที่น่าดูมากอยู่แล้วซาชาแบงค์กับอาสึกะนะฮะและทั้งสองคนนี้ก็คือใส่กันได้เต็มที่พอสมควรเลยนะครับซึ่งซาชาแบงค์ในแมตช์เนี้ยผมรู้สึกว่าสไตล์การปล้ำเขาเปลี่ยนไปมากเลยนะครับมันมีหลายช็อตที่แบบว่าซาชาแบงค์ใส่ท่าจับล็อกอะนะครับแบบว่าหันเริ่มหันมาเป็นสาย submission แล้วหรือยังไงผมก็ไม่แน่ใจก็น่าสนใจดีนะผมรู้สึกว่าซาชาแบงค์ในโดยเฉพาะในฐานะตัวโกงเนี่ยจะเหมาะมากๆกับสายแบบสายจับล็อกจับกดแบบแน่นๆแล้วคือแบบทำหน้าแบบกดโกรธทำหน้าแบบอย่างเงี้ยนะฮะน่าจะ perfect สำหรับซาชาแบงค์นะครับผมแล้วก็การเปลี่ยนสไตล์การปล้ำของแต่ละคนบางทีมันก็เป็นเรื่องดี นะครับก็เดี๋ยวดูต่อไปว่าจะเป็นยังไงเนาะสำหรับซาชาแบงค์นะฮะคือเปิดมาแมตช์เนี้ยซาชาแบงค์จะจับ Bank Statement ตั้งแต่เริ่มเลยนะครับซึ่งมันน่าสนใจดีนะครับช่วงท้ายๆแมตช์เนี่ยคือกรรมการน็อกนะครับแล้วก็เบลลี่เนี่ยขึ้นมาแล้วก็เอาเสื้อกรรมการมาใส่แล้วก็นับหนึ่ง สอง สามให้ซาชาแบงค์ชนะเฉยเลยนะครับแล้วเขาก็ยืนชูมือให้กับซาชาแบงค์ว่าซาชาแบงค์ได้แชมป์แล้วอะไรอย่างงี้นะฮะแต่เหมือนกับไอ้แมตช์ ยู เอส เมื่อกี้ครับคือชื่อใน WWE Network เนี่ยคือมันมันยังไม่เป็นทางการครับว่าซาชาแบงค์ชนะเพราะว่ากรรมการของแมตช์เนี่ยไม่ได้นับคนที่นับมันคือเบลลี่ที่เอาเสื้อกรรมการมาใส่นะครับแล้วก็เลยกลายเป็นว่าเอ่อในชื่อของใน ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ดอท คอม เนี่ยชื่อแชมป์ผู้หญิงของ Raw ก็ยังคงเป็นชื่ออาสึกะอยู่ นะครับเอ่อ <laughs> มัน มันจบแบบงงมากนะครับแมตช์นี้มันเป็นแมตช์ที่ดีนะยาวยี่สิบนาทีด้วยซ้ำนะครับซึ่งเออสนุกนะครับแต่คือมันแบบมันอะไรก็ไม่รู้อะนะครับตอนจบซึ่งมันแบบเออมันเหมือนกันกับแชมป์ ยู เอส เมื่อกี้นะฮะแล้วมันทำให้แบบ ทำไมอ่ะทำไมต้องทำแบบนี้ทำไมไม่ให้แมตช์จบสวยๆไปเลยนะครับก็อย่างที่บอกว่าผมยังไม่ได้ดู Monday Night Raw หลังจาก Extreme Rules นะเพราะฉะนั้นอันนี้ผมอาจจะตกข่าวนิดนึงแต่ว่าก็นั่นแหละนะฮะอันนี้เอาเหมือนกับว่ามารีวิวเฉพาะ Extreme Rules อย่างเดียวสองคนนี้เนี่ยจะเป็นยังไงต่อเราก็ต้องดูไปนะฮะแมตช์ที่เจ็ดนะครับเป็นแมตช์ Extreme Rules แมตช์ชิงแชมป์โลก WWE นะฮะ Drew McIntyre ป้องกันแชมป์กับ Dolph Ziggler นะครับแต่ว่ากติกาของแมตช์เนี่ยเพิ่งถูกเปิดเผยในระหว่างรายการครับโดย Dolph Ziggler เนี่ยออกมาบอกว่าแมตช์นี้จะเป็นแมตช์ Extreme Rules โดยแมตช์ Extreme Rules เนี่ยจะไม่เหมือนแมตช์ Extreme Rules ทั่วไปก็คือคนที่ใช้กฎ Extreme Rules ได้เนี่ยมีแค่ชั้นคนเดียวก็คือ Dolph Ziggler คนเดียวส่วน Drew McIntyre เนี่ยไม่สามารถใช้กฎ Extreme Rules ได้ก็คือใช้แบบกฎการแมตช์การปล้ำธรรมดานะฮะ พูดง่ายๆก็คือเป็นแมตช์ Extreme Rules ที่ Dolph Ziggler เท่านั้นที่ใช้อาวุธได้ครับและถ้า Drew McIntyre ใช้อาวุธเนี่ยนะครับจะถือว่าถูกปรับฟาวล์แล้วเสียแชมป์ด้วยนะครับซึ่งเออมันมันมันเป็นกติกาที่โกงมากๆเลยจริงๆนะฮะซึ่งเออเออต้องบอกว่าเข้ากันกับ character ของ Dolph Ziggler ตอนนี้มากอันนี้ผมชื่นชมนะฮะว่าความกวนตีนของตัว Dolph Ziggler ตอนนี้มันมัน work มากๆเลยจริงแมตช์นี้ดีมากเลยครับน่าจะเป็นแมตช์ที่ดีที่สุดของทั้งการนี้แหละนะฮะแล้วคือมันมีหลายจุดที่แบบดรูแม็กอินไทแบบหลงหลงลืมลืมเกือบจะจับฟาดลงโต๊ะอะไรเงี้ยแต่ว่าต้องเฮ้ยนึกขึ้นได้แล้วก็หันกลับมาฟาดลงเป็นเวทีเหมือนเดิมอะไรเงี้ยนะครับคือมันมันมีมันขายกติกาพิสดารของแมตช์นี้ได้ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็คือตอนจบผมชอบตอนจบมากผมชอบตอนจบมากๆนะคือ Dolph Ziggler กำลังเตรียมตัวจะ superkick แล้วครับเสร็จปุ๊บก็ค่อยๆวิ่งไปเตรียมยกขึ้นมาเจอ Claymore สวนไปดอกหนึ่งครับผมแล้วดรูแม็กอินไทก็กดชนะไปหนึ่ง สอง สามนะฮะป้องกันแชมป์สำเร็จซึ่งตอนนี้ถือว่าดีแล้วนะครับให้ดูถือไปก่อนสักพักหนึ่ง Dolph Ziggler ผมอยากเห็น Dolph Ziggler เป็นแชมป์มากเลยนะมากๆเลยนะครับคือ Dolph Ziggler ไม่ได้เป็นแชมป์อะไรเลยมานานพักหนึ่งแหละ นะครับแล้วก็ถ้าให้เขาได้เป็นแชมป์ WWE สักครั้งเนี่ยจะดีมาก สักวันหนึ่งนะครับผมหวังว่าแต่ตอนนี้ตอนนี้โมเมนตัมยังคงอยู่ข้างดรูมากกว่าเพราะฉะนั้นผมเชียร์ดรูและให้ดรูถือไปก่อนอีกสักพักหนึ่งถ้าเป็นไปได้ให้สองคนนี้แข่งกันไปสักพักหนึ่งแล้วอาจจะให้ดอฟซิกเลอร์ไปชนะที่ SummerSlam หรืออะไรก็ว่าไปนะครับน่าจะน่าสนใจพอสมควรแมตช์นี้ดีมากน่าจะดีที่สุดของทั้งศึกดีแล้วครับคราวนี้ไปกันที่แมตช์เอกครับผมเป็นแมตช์ Wyatt Swamp Fight ครับมันไม่ใช่แมตช์ด้วยซ้ำครับมันเป็นแค่แบบมันเป็นเหมือนหนังเรื่องนึงเลยอะนะฮะคือบรอนสโตแมนเนี่ยถูกเชิญไปที่บ้านของเบรย์ไวแอตอะไรประมาณนี้และเบรย์ไวแอตก็สั่งคนออกมารุมตีแล้วก็มีการต่อสู้กันเกิดขึ้นเบรย์เนี่ยพยายามจะชวนให้บรอนเนี่ยนะครับกลับมาอยู่กับเขาซะกลับมาเป็นสมาชิก Wyatt Family ซะอะไรประมาณนี้นะครับ มันเป็นการเล่าเรื่องซะมากกว่าที่เป็นแมตช์มวยปล้ำนะฮะแล้วมันแปลกมากมันพิสดารมากมัน มัน what the fuck มากๆเอาเป็นว่าเอางี้ครับท่านผู้ชมผมอะดูแมตช์นี้จบดูศึกนี้จบปุ๊บผมตะโกนใส่หน้าจอคอมผมว่าเชี่ยอะไรเนี่ยนะครับผมพูดอย่างนั้นเลยใส่หน้าจอคอมผมแล้วคือผมแบบมันเป็นความรู้สึกเดียวที่ผมสามารถอธิบายแมตช์นี้ได้นะครับคือผมไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆเลยนะครับมันมีช็อตนึงที่ผมจำได้ว่ามีบรอนสโตรแมนสองคนก็คือบรอนสโตรแมนตัวปัจจุบัน กับบรอนสโตรแมนอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวในอดีตที่ใส่หน้ากากแกะดำนะครับถือพลั่วออกมาเรื่อยๆแล้วเรามาฟาดบรอนตัวปัจจุบันนะฮะคือแมตช์นี้ไม่ได้ชิงแชมป์อะไรเลยนะครับเป็นแค่แบบเป็นแค่ <laughs> เป็นแค่หนังเรื่องนึงเอางี้แล้วกันนะครับ แล้วก็มีอีกช็อตหนึ่งที่สดที่น่าสนใจมากเลยนะแต่ผมไม่รู้ว่ามันยังไงวะนะฮะคือ มีเสียงผู้หญิงนะฮะก็คือ Sister Abigail เนี่ยเบรย์ไวแอตเขาบูชาเขานับถือ Sister Abigail ถูกไหมครับแล้วก็บอกว่า Sister Abigail อยากได้ตัวนายกลับมานะบรอนอะไรประมาณนี้แล้ว Sister Abigail ก็ยืนอยู่ตรงนั้นนะครับซึ่งตอนแรกเฮ้ยน่ากลัวนะชอบนะแล้วพอ Sister Abigail เริ่มพูดเนี่ยรู้สึกเฮ้ยทำไมเสียงคุ้นๆว่าเปิดหน้ากากออกมากลายเป็น Alexa Bliss เฉยเลยนะครับคือแบบฮะ ฮะเกี่ยวอะไรวะและหลังจากนั้นมันก็มีฉาก flashback ขึ้นมาถึงตอน WWE Mixed Match Challenge ที่เป็นบรอนสโตแมนกับอเล็กซาบลิสได้จับคู่กันนะครับที่มันเหมือนกับจะมีเนื้อเรื่องความรักอะไรกันเกิดขึ้นเล็กน้อยตอนนั้นนะครับระหว่างสองคนนี้ และคือ ฮะทำไมวะอะไรเกี่ยวอะไรกับอเล็กซาบลิสวะผมรู้สึกว่านะอันนี้ถ้าตามที่ผมเข้าใจนะคือเบรย์ไวแอตเนี่ยกำลังพยายามหลอกหลอนบรอนอยู่นะครับโดยใช้อเล็กซาบลิสมาปลอมตัวเป็นซิสเตอร์บิเกล โดยจริงๆแล้วเนี่ยอเล็กซาบลิสตัวจริงไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับพวกนี้หรอกแค่เป็นเป็นแบบว่าเป็นมนต์สะกดหรืออะไรก็แล้วแต่ของเบรย์ไวแอตที่ทำให้มันเห็นภาพเป็นอย่างนี้นะฮะตอนจบก็คือ The Fiend ออกมานะครับแล้วก็เป็นอันจบศึกไปเอ่อ <laughs> อย่างที่ผมบอกครับผม มีคำเดียวที่ผมสามารถใช้อธิบายศึกนี้ได้แมตช์นี้ได้ก็คือเชี่ยอะไรเนี่ยนะครับคือผมผมขออภัยด้วยคำหยาบนะครับแต่คือมัน มันไม่มีคำอื่นที่ผมสามารถสรุปได้แล้วว่าว่าไอไอแมตช์เนี้ยมันยังไงกันแน่มันไม่ใช่แมตช์ด้วยซ้ำอย่างที่บอกนะมันเป็นหนังเรื่องนึงโดยรวม Extreme Rules นะฮะถือว่า ขายความ extreme ได้ใช้ได้ระดับหนึ่งเพียงแต่แมตช์ที่มีกติกาเนี่ยน้อยมากนะครับ มันมีแค่แมตช์ Table Match ของของซิซาโร่กับนาคามูระปะทะนิวเดย์ใช่ไหมครับ แล้วก็แมตช์ Extreme Rules ชิงแชมป์โลก แล้วก็ Eye for an Eye Match เซธ รอลลินกับเรย์มิสเตริโอนะครับ แล้ว Swamp Fight นี่คือผมไม่ไม่นับอ่ะ ผมไม่นับว่ามันเป็นแมตช์เพราะมันไม่ใช่แมตช์มันเป็นหนังเรื่องหนึ่งเอ่อน่าผิดหวังหลายจุดนะครับ คืออย่างที่บอกว่ากติกาน้อยมาก แมตช์ที่ควรจะใส่กติกาดันไม่ใส่นะครับ แล้วก็ไอแมตช์สองแมตช์ที่ผมมีปัญหาที่สุดเลยคือ เอ็ม วี พี กับ Apollo Crews ชิงแชมป์ ยู เอส แล้วก็ Sasha Banks กับ Asuka ชิงแชมป์ผู้หญิง Raw คือไอไอแชมป์ ยู เอส ไม่เท่าไหร่ แต่อีแมตช์ผู้หญิงอะนะครับ คือมันทำไมต้องให้จบแบบนั้น แล้วมันงงแบบ what the fuck มากๆเลยนะครับ คือมันมันยังไงกันแน่นะครับ คือสิ่งที่ต้องการอยากรู้ตอนนี้คือมันยังไงกันแน่นะครับสองคนนี้แชมป์ ยู เอส มันยังไงเอ่อแชมป์ Raw ผู้หญิงเป็นยังไงตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับมันแล้วคือยังไง อย่างที่บอกผมยังไม่ได้ดูมันใน Night Raw นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นแค่แบบการรีวิว Extreme Rules เฉพาะ Extreme Rules เลยอย่างเดียวนะครับ และอีแมตช์เอกเนี่ยคือมันมีหลายจุดที่มันงงมากแล้วคือมันมันแบบอย่างที่ผมบอกว่ามันมันมันอะไรก็ไม่รู้อะนะครับ มันเป็นผมไม่อยากจะใช้คำที่ผมพูดเมื่อกี้แล้วมันเริ่มจากคำหยาบเยอะไปแล้วนะครับ คลิปนี้แต่ว่านั่นแหละ คือผมไม่รู้จะรู้สึกยังไงกับคู่เอกดีนะครับ แมตช์ที่ดีก็มีอย่างที่บอกว่าดรูกับดอฟก็โอเคอสึกะกับซาชาเนี่ยก็ดี แต่ว่าจบแบบ what the fuck นะฮะ แล้วเซธ รอลลินกับเรเนี่ยก็โอเคใช้ได้ แมตช์แชมป์ tag team ก็โอเค แล้วก็อีแมตช์แชมป์ผู้หญิงมันก็โอเค แต่ความ result ของมันอ่ะผลลัพธ์ของแมตช์อย่างเงี้ยนะครับไออย่างไอแมตช์ ยู เอส แล้วก็แมตช์ Raw แชมป์ผู้หญิง Raw เงี้ยแล้วแมตช์เอกอ่ะมันทำให้ผมรู้สึกแปลกๆมากๆจริงๆแล้วผมเข้าใจทางสมาคมเลยนะครับว่าตอนนี้เขาพยายามจะทำยังไงกันอยู่เขาพยายามจะหาอะไรใหม่ๆมาให้มันให้มันสร้างความแตกต่างให้มันสร้างความน่าสนใจเพิ่มขึ้นให้กับตัวศึกนั่นแหละอย่างที่เราได้พูดกันไปในศึกหลายๆศึกใหญ่ที่ผ่านๆมานี้นะครับโดยสถานการณ์บ้านเมืองในปัจจุบันที่มันยังไม่สามารถมีคนดูเข้ามานั่งในสนามได้นะครับและผมนับถือทางสมาคมมากๆที่เขาพยายามสรรหาอะไรใหม่ๆมาทำอย่างนี้แล้วผมแบบว่าเห็นใจเขามากๆจริงๆแล้วผมให้ความเคารพมากๆที่แบบเขาพยายามทำอย่างนี้แล้วคือผมเข้าใจว่าเขาพยายามจะทำอะไรอยู่เพียงแต่ว่าสำหรับศึกนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่ work นะครับโดยเฉพาะแมตช์เอกเนี่ยคือมัน เขาจะเล่าเรื่องผมตั้งใจผมเข้าใจว่าเขาจะเล่าเรื่องแต่เขาเล่าไม่เข้าใจ <laughs> นะครับแมตช์เอกเนี่ยคือแบบฮะมีหลายอย่างที่งงมากๆนะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมเนี่ยศึกนี้อันนี้ผมต้องขออนุญาตพูดตรงๆว่าผมเสียใจที่จะพูดอย่างนี้แต่ศึกนี้ผมคงให้ได้แค่ห้าเต็มสิบนะฮะต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับคือมันเป็นความรู้สึกรวมๆกันคือสิ่งที่ดีมีเยอะเลยนะครับมีหลายๆอย่างที่โอเคที่ใช้ได้เลยนะครับแต่ว่าสิ่งที่มันไม่ดีสิ่งที่มันงงงงวยๆเนี่ยมันมีเยอะกว่าแล้วมัน มันน้ำหนักเยอะกว่ามากเลย แล้วมันทำให้งง มันก็เลยอ่ะผมก็ต้องกราบขออภัยแต่ว่าให้ได้แค่ห้าเต็มสิบ อันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวของผมทั้งหมดที่มีกับศึกนี้ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรบ้างนะครับ โดยเฉพาะกับแมตช์เอกเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ได้ข้างล่างเลยนะครับท่านผู้ชมบางคนอาจจะชอบศึกนี้มากๆเลยก็ได้สิบเต็มสิบเลยอะไรอย่างนี้ก็ว่ามาเลยนะครับคอมเมนต์ไว้ได้ข้างล่างเลยผมยินดีอ่านความคิดเห็นของท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับคลิปนี้ก็มาช้าสักนิดนึงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับแต่ว่าก็นั่นแหละครับเราก็ได้พูดถึง The Horror Show at Extreme Rules ไปแล้วนะฮะท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ติดตาม เอส เอ็ม Production Wrestling เอาไว้ให้ด้วยนะฮะฝากไปติดตามช่องสถานีมวยปล้ำเอาไว้ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านมากที่เข้ามารับชมกันนะฮะถ้ายังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม เอส เอ็ม Production ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ